ไม่เจ็บไม่จำเลยนะใจ ยังเป็นเหมือนเคยไม่รู้ทำไม กี่ครั้งก็ยังทนอยู่ตรงนี้กี่น้ำตาก็ไม่ไปอยู่ดี ไม่เข้าใจ ทำไมต้องใจดี กับคน ใจร้ายต้องเตือนอีกกี่ที ว่าเขา ใจร้ายต้องเจ็บเท่าไรหัวใจจะยอมต้องอีกเท่าไรหัวใจจะพร้อม ไปจากตรงนี้ทำไมต้องใจดี กับคน ใจร้ายไม่จำเลยสักที ว่าเขา ใจร้ายอยู่ทรมานหัวใจเปล่าๆก็ไม่เข้าใจที่ยังจะไป ใจดีกับเขา ทั้งทั้งที่เขา โคตรจะใจร้าย
เธอจะกินทำไม ไม่อยากเมาเหรอ
พรุ่งนี้ฉันมีงาน เรื่องดื่มไม่สู้ แต่เรื่องอื่น นี่เธอ
นี่คุณจะทำอะไร
ขอดูโทรศัพท์หน่อย ฉันเห็นเธอแอบถ่ายฉันเมื่อกี้
ฉันไม่ได้แอบถ่าย
งั้นก็เปิดให้ดูเพื่อความสบายใจ เดี๋ยวนี้
คุณ
ในเมื่อเธอมีพิรุธฉันก็ขอเสียมารยาทนะ
เห็นไหมล่ะ มีไหมล่ะ ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้แอบถ่าย ใครมันจะไปบ้าแอบถ่ายคนจูบกัน
ใครจะไปรู้ คนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ
ทุกคน รีบเข้ากันมาเลยนะ วันนี้ฉันมีข่าวมาอัปเดตใหม่ <laughs> ข่าวนี้เนี่ยแซ่บระดับตำนาน เพราะว่านางร้ายขวัญใจประชาชี ตัวย่อมมนฉันได้ข่าวว่าอะไรรู้ปะนางไปแอบจดทะเบียนสมรสกับไฮโซหนุ่มคนนึง แต่เรื่องแซ่บคืออะไรรู้ไหมแม่ ไฮโซคนนั้นน่ะมีคู่หมั้นคู่หมายอยู่แล้ว แซ่บไหมล่ะ ลองทายกันมาเล่นๆสิว่ามมนเนี่ยคือใคร อันนี้ฉันย่อสุดๆแล้วนะ ทำไมแรงอ่ะ เบาๆ ถ้าเธอพิมพ์กันอย่างเงี้ยฉันโดนฟ้องได้เลยนะ พิมพ์ตัวย่อกันมา
โอเคครับน้องมุกเสร็จแล้วครับเยี่ยมมากเจอกันอีกทีถ่ายโฆษณาเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ โทรศัพท์ โอ้ยพี่พีมหายโกรธได้ยังเนี่ย นี่รู้ไหมว่าพี่ไม่พูดมาครึ่งวันแล้วนะ ปากนะมีไว้พูด ฮะ จะพูดไม่พูด ถ้าไม่พูด ฉันจะจูบ
เฮ้ย มุก พอเลย นั่งได้แล้ว เฮ้ย ฉันบอกแกว่ายังไง ฉันห้ามไม่ให้แกไปเฮล่าคลับ แล้วแกก็ยังจะไป
เทพบุตรแต่ยัยปีศาจชัดๆ จริงๆหาว่าทำเธอจะเจ๊เธอจะแจ้ง
เรื่องของฉันนี่มันเป็นเรื่องของคนอื่นจริงๆ
แกเพิ่งรู้เหรอ ตอนนี้ใครๆก็อยากรู้เรื่องของแกกันทั้งนั้นแหละ ข่าวลือมันไปไกลแล้ว ฉันถึงเตือนแกไงว่าทำอะไรก็ให้ระวังตัวหน่อย แกจดทะเบียนสมรสแล้วนะเว้ยมุก แล้วแกก็จดกับผู้ชาย แกจะไปเที่ยวกินผู้หญิงเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้แล้ว เข้าใจไหม เมื่อคืนมีคนเห็นแกไหม
มี
โอ้ยพรุ่งนี้มีแถลงข่าวด้วย ตายแน่เลยพีมเอ้ย
ผมกับน้องมุก เราทั้งสองคนจดทะเบียนสมรสกันแล้วเรียบร้อยครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ารู้จักกันได้ยังไง
จริงๆแล้วผมกับพี่พีมครับ ผู้จัดการส่วนตัวของน้องมุก เราทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อนครับ เลยทำให้เราสองคนมาเจอกัน ตอนคบกันเราตั้งใจคบกันแบบเงียบๆครับ
สมมติว่าตอนไหน
เพราะว่าเราไม่อยากให้เป็นข่าวอะครับ เป็นความตั้งใจของเราสองคนนะครับ
คบกันแบบเงียบๆ เงียบแค่ไหนเหรอคะ แล้วทางครอบครัวของคุณทรงโปรดเนี่ยเขารับรู้เรื่องนี้ด้วยไหมคะ และไอ้ข่าวลือที่ว่าคุณทรงโปรดเนี่ยมีคู่หมั่นอยู่แล้วอ่ะ อันนี้มันเรื่องจริงไหมคะ
ขอความจริงด้วยนะครับ
ขอความจริงหน่อยค่ะ
นี่คุณจะทำอะไร
ขอดูโทรศัพท์หน่อย ในเมื่อเธอมีพิรุธฉันก็ขอเสียมารยาทนะ
วันนี้ผมขออนุญาตตอบคำถามเฉพาะเราสองคนนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับ
อ่ะ แล้วคุณมุกมณีล่ะคะ ไม่ชอบผู้หญิงแล้วเหรอคะ คือเห็นมีข่าวออกวันเว้นวันเลยว่าคุณมุกมณีชอบยุ่งกับผู้หญิงนะคะ
ค่ะชี้แจงได้นะคะ
ไม่เป็นไร ค่อยเป็นค่อยไป เธอตามดูต่อไปนะนัท เธอต้องช่วยฉัน ยายนั่นน่ะ มีแอนตี้แฟนเยอะนี่ เธอยืมมือคนพวกนั้นมาจัดการสิ คิดว่าฉันจะยอมแพ้ง่ายๆหรอ ไม่มีวัน
เพราะว่านางร้ายขวัญใจประชาชีตัวย่อมมนฉันได้ข่าวว่าอะไรรู้ปะ
นี่เธอสนใจฉันขนาดนี้เลยเหรอ?
นางไปแอบ
เธออยากหอมแก้มฉันอีก คุณเอาหน้าคุณเข้ามาใกล้ฉันเอง
เธอมาทำอะไรที่นี่
มันไม่เกี่ยวกับคุณ อะไรของคุณเนี่ยปล่อย
เงียบ ถ้าไม่อยากเป็นข่าวกับฉัน อย่าส่งเสียงดัง ฮัลโหล
คุณก็ปล่อยฉันสิปล่อย
เธอตบฉันทำไม
แล้วคุณมาตบฉันทำไม
ฉันแค่ปิดปากเธอ เธอเป็นแฟนคลับฉันนี่ เธอน่าจะรู้ว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันเห็นหมดแล้วรูปในโทรศัพท์นั่นนะ งั้นตอบฉันมา เธอมาที่นี่ทำไม เธอเป็น stalker เหรอ หรือว่าจะมาแบล็กเมลฉันเรื่องที่ฉันจูบคืนนั้น
เจอกันที่บ้านนะคะ ทรงโปรด
นั่นไง ตามมาจริงๆด้วย
ตามมาให้รู้ซะด้วย
ฉันว่าแกเจองานยากแล้วล่ะมุก คุณนิตาคงไม่ปล่อยทรงโปรดไปง่ายๆแน่ แกจะไหวแน่นะ
ฉันมีเรื่องต้องบอกพี่พิมพ์
งั้นตอบฉันมา เธอมาที่นี่ทำไม เธอเป็น stalker เหรอ หรือว่าจะมาแบล็กเมลฉันเรื่องที่ฉันจูบคืนนั้น
ฉันเปล่า ฉันมารับพี่ชายของฉัน พี่โปรด คนที่เธอเพิ่งแถลงข่าวด้วยเมื่อกี้ไง
ฮะ น้องสาวทรงโปรดเห็นแกอย่างนั้นเหรอ โอ้ยมุกฉันจะบ้า
จะบ้าเหมือนกันพี่ ใครจะไปรู้ว่าพี่โปรดมีน้องอะ
ทรงโปรดมีน้องสาวแต่ว่าไม่ได้อยู่ในไทย โอ้ยไอ้มุกเอ้ยนี่แกสร้างเรื่องของจริงเลยเนี่ยแกไปหาศัตรูในบ้านเพิ่มทำไม
ก็ใครจะไปรู้อะ เราทำยังไงกันดีอะพี่พิมพ์
ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ
แม่ขอสั่งให้แกหย่า แกต้องไปหย่ากับมุกมณีเดี๋ยวนี้
ผมไม่หย่าครับแม่ ผมกับมุกมณีเรารักกัน เราไม่ได้ทำอะไรผิด
แกทำผิด แกไม่ได้เพิ่งรู้นะว่ามีคู่มั่น แกรู้มาตั้งนานแล้ว แกไม่มีสิทธิ์ที่จะรักใคร และไม่มีสิทธิ์ที่ทำแบบนี้ งานแต่งงานจะจัดขึ้นเดือนหน้านี้แล้ว ทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว ไม่ไว้หน้าแม่เลยทำแบบเนี้ย
คุณหญิงประภัสสร
แม่พี่โปรดก็มาเหรอ
ไม่คิดจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
บ้านหลังเนี้ย คุณย่าเขายกให้ผมครับ มันก็เหมือนเป็นบ้านของผม ผมอยากอยู่ที่นี่ครับแม่ อยู่กับมุกมณีครับ
เอาล่ะ ฉันก็ไม่อยากเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กหรอกนะ แต่ฉันต้องการให้พวกเธอสองคนหย่ากัน
แม่ครับ
แกไม่มีสิทธิ์พูดทรงโปรด แกต้องฟังฉัน งานแต่งงานจะไม่มีวันยกเลิก
ผมไม่แต่งครับแม่ คนเดียวที่ผมจะแต่งงานด้วยคือมุกมณีครับ
แกเป็นทายาทคนเดียวของฉัน จำเอาไว้ขึ้นใจ
พี่โปรด ปรางมีเรื่องอยากคุยด้วย พี่โปรด ปรางถามอะไรหน่อยสิ พี่กับคุณมุกคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
สักพักแล้วปราง ปรางถามพี่ทำไม
ปรางก็แค่อยากรู้ว่าว่า พี่รู้จักเขาดีแค่ไหน ถึงได้จดทะเบียนด้วยแบบนี้
มีอะไรหรือเปล่าปราง พูดกับพี่มาตรงๆเถอะ
ปรางก็แค่อยากมาเตือนพี่เรื่องคุณมุก วันก่อนปรางเจอคุณมุกที่ ที่เฮราครับ ปรางเห็นเขากอดจูบกับผู้หญิง
พอแล้วปราง
แต่ปรางเห็นจริงๆนะพี่โปรดคุณมุกเองก็รู้ว่าปรางเห็น
มันไม่มีอะไรหรอกปราง พี่ไม่อยากคุยเรื่องนี้
พี่หมายความว่ายังไง พี่รู้ แต่พี่ก็ยังจดทะเบียนกับเขาเนี่ยนะพี่โปรด
ปราง จบได้แล้ว พี่มีเรื่องอยากจะขอร้องปรางนะ ปรางอย่าขวางพี่เหมือนที่แม่พี่ทำได้ไหม ในครอบครัวเราอะ ปรางคือคนที่เข้าใจพี่มากที่สุด ทุกอย่างที่พี่ทำ พี่มีเหตุผลของพี่ สุดท้ายแล้วอะ ถ้าพี่จะต้องเจ็บเพราะเขา พี่จะไม่โทษใครเลยปราง นอกจากตัวพี่เอง
แล้วแต่พี่ละกัน
เราคุยกันหน่อย ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเธอ
ทำอะไรของคุณ
อ๋อ อยู่ๆฉันก็นึกขึ้นมาได้ วันนั้นฉันเจอเธอที่เฮราคลับนี่ เธอไปทำอะไรที่นั่นเหรอ หรือว่าคนเราเราก็เหมือนกัน
ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไร เรื่องที่ฉันอยากจะพูดก็คือเรื่องพี่โปรด บอกตามตรง ฉันไม่อยากให้คุณมายุ่งกับพี่ชายของฉัน
ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้รักเขา คุณไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยซ้ำอะ
หรอ ที่เธอพูดกับพี่ชายเธอไม่สำเร็จก็เลยมาพูดกับฉันใช่ไหม ฉันจะพูดอะไรตรงๆให้เธอฟังนะ บางอย่าง เรื่องความรักกับความต้องการในชีวิตเนี่ยมันต้องแยกกัน จะรักหรือไม่รักเนี่ยมันไม่ทันแล้ว ฉันเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของพี่ชายเธอ เธอเข้าใจใช่ไหม
ฉันไม่เข้าใจ
งั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะ ถ้าเธออยากให้ฉันเลิกยุ่งกับพี่ชายเธอจริงๆเนี่ย ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อแลกเปลี่ยนอะไร
ตัวเธอไง ไหนๆเราก็เคยจูบกันแล้ว น่าเสียดายนะพี่ชายเธอไม่รู้เรื่องนี้ จะให้ฉันบอกไหมล่ะ ว่าเธอเคยจูบกับพี่สะใภ้ของพี่ชาย
คุณ ฉันไม่อยากคุยกับคุณแล้ว เธอสู้ฉันไม่ได้หรอกปรางดาว
คุณหญิงคะคุณปรางดาวมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่ใหญ่
นั่งสิ ฉันมีเรื่องให้เธอช่วย